ร้านยายพิกุลสมจิต ร้านนี้ขายหยังน้อ
ขายปลาร้าจ้า เฮ็ดเอง
ปลาร้า ปลาร้า ปลาขาว ปลาสร้อย
ปลากระดีค่ะ
ปลากระดี
ทำเองนะคะ สะอาดค่ะ ไม่มีสารกันบูดอะไรทั้งนั้นค่ะ
ปีหนึ่งเฮ็ดจักกระปุก ขายหมดปี
หนูเฮ็ดเป็นถังจ้ะ ทำเป็นถังใหญ่ๆประมาณ
ใหญ่ๆ
10 กว่าถัง
โอ้ แล้วก็เอามาแบ่งขาย
ค่ะ หนูก็เอามาใส่กระปุกขาย พอมันเป็นก็มาใส่กระปุกขาย
ขายหมดปีหมดชาติ
ก็ขายอยู่ค่ะ ก็เฮ็ด ตอนนี้มีปลาขาวบ่ ตอนนี้ช่วงนี้นะปลาขาวหนูก็เฮ็ดไว้แล้วค่ะ
เฮ็ดไว้แล้ว
ค่ะ เดือนนี้ทำไปไว้แล้วก็นู่นน่ะ ปีหน้าถึงจะได้ขาย
ที่จริงปลาจัก 3 ปีนี่เนาะ เป็นตาปลอดพยาธิ มันเปื่อยบ่ฮึ
มันก็จะเปื่อย มันโดนมันก็จะเหม็น มันสิเหม็นอ่ะ ไอ้นี่ได้เป็นหำ
เหม็นหำ
ถ้ามันโดนแม่น ถ้านานมันก็จะเป็น มีกลิ่นลำ
โอ้ ถ้าปีหนึ่งนี่พอดี
แม่น ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดี มื้อนี้ก็อุดหนุนแล้ว สิลองว่า
ค่ะ
ไปกินเบิ่งว่าแซ่บ แซ่บสิมาอีก
ค่ะ ขอบคุณ
มาอีก นี่ ตลาดต้องชม อยู่ธาตุกล่องข้าวน้อยเด้อ ร้านยายพิกุลสมจิต นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ค่ะ